อันตราย นี่มันอะไรกันเนี่ย ทะเลาะกันอย่างนั้นเหรอ พวกเจ้าทำแบบนี้ไม่ดีเลยนะ ข้าจะทาน้ำมันให้ทุกคนเลย พวกเจ้าไม่ต้องรีบนะ ข้าจะต้องทาให้ทั่วๆเลย ข้าจับคนกลับมาเหมือนฝ่าบาททำไม่ได้อย่างนั้นเหรอ เผ่าอสูรก็ได้นะ ข้าก็อยากเข้าห้องหอ และก็ให้กำเนิดไข่มังกรด้วย เจ้าคิดว่าไงล่ะ เดี๋ยวสิ นี่จะทำอะไรเนี่ย ก็ช่วยฟื้นความจำให้เจ้าน่ะสิ ว่าเจ้าน่ะมีรูปร่างยังไงกันแน่ตราบใดที่ยังไม่มีมังกรตัวใหม่ฟักออกมา เจ้าก็จะเป็นมังกรที่อายุน้อยที่สุดในเผ่ามังกรของพวกเรา เด็กน้อยอย่างเจ้าก็อยากจะเข้าห้องหอและให้กำเนิดไข่มังกรแล้วอย่างนั้นหรือแอนโทนีข้าจะฆ่าเจ้าซะ ข้าจะกัดเจ้าให้ตายไปเลย เอาละพอได้แล้ว รีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเถอะนะฝ่าบาทของเจ้ามาคุยเรื่องสำคัญแล้ว ชะ จะเข้าห้องหอได้ยังไง รีบมาถามขนาดนั้นเลยเหรอ ห้องหอก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีหรอกนะ ถ้าหากว่านางให้กำเนิดไข่มังกรไม่ได้ล่ะ เข้าห้องหอไปแต่ว่าให้กำเนิดไข่มังกรไม่ได้ นั่นก็หมายความว่านางไม่สามารถทำหน้าที่สำคัญในการสืบพันธุ์ตามที่ผู้อาวุโสของเผ่าได้คาดหวังไว้ ถ้าหากว่าเป็นเช่นนั้นแล้วก็ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับนาง นางไม่จำเป็นต้องให้กำเนิดไข่มังกรอะไรทั้งนั้น และก็ไม่จำเป็นต้องสืบพันธุ์ด้วย แย่แล้ว ควบคุมไฟไม่ได้อีกแล้ว ถ้าหากว่าเป็นแบบนี้ต่อไป ไข่มังกรจะถูกเผาไปด้วย ไม่นะ